สวัสดีค่ะ พบกับรายการเอญ่าซียูปัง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 เลี้ยนลิ้นพันนะคะเลี้ยน วันนี้หนูเป็นอะไรอะ ซึ่งวันนี้นะคะจากชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าน้องเอย่าจะมารีวิวเยลลี่นั่นเอง เอย่านะคะจะมาสุ่มดูนะคะ ซึ่งน้องเอย่าก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันจะเป็นอะไรในถุงนะคะ น้องเอย่าจะเริ่มตั้งแต่ อันนี้ก็เลยกันค่ะ มาแกะกันเลยค่ะ เทออกมากันเลยค่ะ โห อันนี้นะคะ เป็นลูกฟุตบอลนะคะ แกะออกมาเลยนะคะ เพราะว่าเขาหลุดมาแล้วนะคะ แล้วก็ถือโอกาสกันแล้วกัน นะคะ นี่รายละเอียดของเขานะคะ ตรงนี้มีกระดาษด้วยค่ะ แกะก่อน ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปนะคะเป็นลูกเทนนิสค่ะ น้องย่าเรียนกีฬาเทนนิสอยู่เลยนะคะ ต่อไป ลูกบาสค่ะ
บัสอะไรคะ
บาสเกตบอล
เล่นยังไงบัส
โหเลี้ยงลูกได้ค่ะ
เล่นอย่างนี้โอเคแล้วเทนนิสเล่นยังไงคะเทนนิส
เทนนิส
อ่ะฟุตบอลล่ะครับฟุตบอล <laughs> เตะเลยโอเคอีกเรื่องหนึ่ง
เบสบอลค่ะ
โอ้เบสบอลเนี่ยฮะ ชูตีไง
อยากรู้จังเขาใช้ไม้หน้าสามแล้วคือเขาตีได้ยังไง
ไม่ใช่ไม้หน้าสามมันเป็นไม้เบสบอลที่มันเป็นแบบเหล็กๆใช่ไหมอ๋อ
อ้าวเหรอ อ๋อ
อ่ะมา
เริ่มตั้งแต่อันนี้เลยดีกว่าค่ะ แกะมาแล้วนะคะ หลุดมาก็ดีนะคะ เพราะว่าขี้เกียจแกะค่ะ แต่ยังไงมันก็ต้องแกะอันนี้อยู่ดีอะ เขาออกแบบมาให้แกะยากทำไมกินดีๆไม่ได้เลยเหรอ
แกะยากเพราะว่าไม่งั้นมันจะหลุดไงคะ ระวังฟันจะหลุดมาด้วยนะคะ
เอย่า นิ่งๆ สงบ พุทโธ พุทโธ แกะได้แล้วค่ะ แกะยากมากๆเลย นะโมเพียง ตาดา เสกเก่งเหมือนเรียนตัดต่อมา
เอาจริงๆเอาจริงๆ
แม่แกะให้ <laughs> มันเหมือนลูก ฟุตบอลนะคะ แต่เป็นแบบสีเหลืองนะคะ ดวงจันทร์ชัดๆ อยากรู้จังคะ ว่ากินอะไร
กินอะไรคะ
กินแบบ เหมือนบลูเบอร์รี่นิดๆนะคะ น้องเอจะลองกัดดู สตรอเบอรี่หรือราสเบอร์รี่แม่
เอากินเองอะคะ เอาหันมาที่คะให้คนอื่นก็ดูด้วยอาจจะกินอย่างเดียวเลยเหรอคะ อ๋อมันไส้แดงๆคล้ายๆเหมือนกับอะไรนะเยลลี่อะไรอะลูกบอลใช่ไหม
ลูกบอล
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แอปเปิ้ล
ลูกตาใช่ไหมอ๋อโอเค
ชอบนะแม่ อร่อยนะคะ รสชาติคล้ายๆลูกกาแล็กซี่
อืมแต่มีไส้อ่า
กาแล็กซี่ก็มีไส้ค่ะ เพียงแต่ว่าเขามาแต้มข้างนอก
มันจะเรียกว่าไส้ยังไงคะแต้มแต้มนั้นมันจะเป็นไส้ได้ไงคะ
แย่มันก็ได้
ไส้คำว่าไส้คืออะไรคะมันต้องอยู่ข้างในถูกไหมอ่า อยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไส้ละ
Un poquito para arriba, un poquito para abajo,
เวลามีความสุขนะคะ
un poquito para arriba.
ท่านี้ประจำ
หอมค่ะ เขียนว่าฟุตบอลกัมมี่นะคะ
อืมต่อไปย่าจะกินอะไรคะ
สุ่มดีกว่า
อืมโอเคฮะ เดี๋ยวนะโอเคเอาเลยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นถุง
เย้ มาเบสบอลค่ะ
อืม
ไม้เบสบอลนะคะ
ไหนอะ ไหนอะ
<laughs>
หึ
ลูกเบสบอลค่ะ เอ้ยเสียงนี้มันดีมากๆนะคะ เฮ้ย เฮ้ยแม่ กินแปลกไป บอกไม่ถูกอ่ะ ลองกินกันค่ะ ใสๆค่ะ
ไม่ใส่มันออกจะเหลืองๆนิดๆนะคะ รสอะไรคะ
เหมือนลิ้นจี่นิดๆนะคะแล้วก็บวกสตรอเบอรี่
อืมอาจจะใช่ อ๋อสีน้ำมันคล้ายๆลิ้นจี่เนาะอืม
เฮ้ยอร่อยนะแม่
รสชาติน้ำเป็นยังไงคะ
หวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ
น่าอยากกินมั่งจังหนูกัดไปก่อนแล้วให้เหลือให้แม่หน่อยนึง นี่น่ารัก อือหือลิ้นจี่ ถูกต้อง ลิ้นจี่ กลิ่นชัดเจนเลย คือสีน้ำก็ใช่เลย
เอาไปเล่นได้เลยนะคะเอาไปเล่นแบบต่อเป็นภูเขาก็ได้อะ
นี่ไงที่ย่าชอบเล่นนี่ไง กดเลยเนี่ย <laughs> ไม่ต้องซื้อแล้วเสียเงินไม่บอกเลย
ใช่กด อยากได้พอปอีกมาก
นี่ไง
DIY ค่ะ1 2 3 4ได้นะคะ ต่อไปสุ่มอีกเช่นเคย
ไหวไหมคะต่อไป
ไหวค่ะ มาสุ่มอีกครั้งเช่นเคย
อืม เอาเลย
แม่
<laughs>
อะไร ลูกบาสเกตบอลนะคะ หนูเดาว่าอันนี้น่าจะเป็นมะนาวนะคะน่าจะนะคะ หนูเดาว่าอันนี้น่าจะเป็นส้ม
กลิ่นล่ะคะ
เปล่าค่ะลองเดาดูเอานะคะ
อืม
บ๊ายบายเพื่อน นี่นะคะ บาสเกตบอลกัมมี่ ชำนาญ เฮ้ยส้มจริงๆค่ะ เฮ้ยส้มมากส้มส้มสุดๆเลยนะคะ ส้มบวกดำ
ไม่ที่ดำลูกมันมืดไง
กินไหม
ชิมไปก่อน เอาหมดเลย ไม่กินแล้วไม่ต้องออกมานะ
โอ้
แล้วถามทำไมอ่ะ
จะให้กินก่อนไง น่ากิน
อืม
อร่อยมากเลยนะคะ เยลลี่ลูกบาสเกตบอลเนี่ย ต่อไปนะคะน้องเอย่าจะกิน ลูกเทนนิสค่ะ เยลลี่ลูกเทนนิสนะคะ น้องเอย่าเพิ่งเจอรอยปะนะคะ ทั่วตรงนี้เลยทั่วมุมเลยนะคะ ลองแกะกันค่ะ กลิ่น เลมอนมานะคะ ฮะ หุยอันนี้แบบ บางกว่านะคะ นิ่มๆกลิ่นเลมอนจริงๆอ่ะแม่ แล้วก็กลิ่นคล้ายๆซูเปอร์เลมอนลูกอมเปรี้ยวนะคะ นี่เหมือนมากเลยนะ เป็นมะนาวที่ไม่เปรี้ยวค่ะ
หยดแล้วค่ะ
มองไม่เห็น อร่อยนะคะ กิน
แบ่งให้แม่มั่งสิ โอ้จะกินคนเดียวหมดทุกครั้งเลยเหรอ
<laughs>
ไม่เปรี้ยวแต่หอมมาก หอมเลมอนมาก
Un poquito para arriba. Un poquito para abajo. Un poquito.
ทุกคนคะน้องเอย่าลืมบอกไปว่า พรุ่งนี้วันเกิดน้องเอย่าค่ะ อร่อยค่ะ ต่อไปนะ
ชอบ อันไหนที่สุดคะสี่อัน สี่ลูกบอล
ลิ้นจี่ค่ะ
ลิ้นจี่ลูกเลยคะ
เบสบอลค่ะ
โอเคเหลืออีกถุงหนึ่งค่ะ
คลิปนี้ยาวๆค่ะ แกะเลยนะคะ หนูยังไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะคะ กระดา เฮ้ย เฮ้ย นอกจากเขาจะทำเป็นทรงกลมแล้วเขายังมีแบบ
นะ ทรงอะไรนะคะ
ทรงกลม
อืม
ทรงกลม ทรงแบบวงกลม
อืม
นอกจากที่เขาทำเป็นทรงวงกลมแล้วนะคะ เขายังทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมด้วยยังพูดไม่จบเลยแม่เฮ้อก่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อ อันนี้ต้องไม่ใช่สี่เหลี่ยมอยู่ดีนะคะลูก มันเป็นทรงลูกสตรอเบอรี่นั่นเอง
เชฟ แหวกก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้แกะง่ายๆค่ะ ลูกแรกนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ มาเริ่มกันเลย
ดึงดีกว่าลูก
ดึงไม่ออกแม่
อันตรายลองดู
ดึงออกไหม
เห็นไหม
เราก็ต้องกินสตรอเบอรี่อยู่แล้วไม่ต้องดมก็ได้ไหม นี่นะคือ เหมือนแบบถ้าไม่ใส่สีนี่คือเราใส่สีส้มนี่นึกว่าแครอทนะคะ น่าจะอร่อยแน่ๆค่ะ บีบเค้กปิ้วครีม กินเลยค่ะ ไม่ใช่ช่องฟิตมาค่ะ ฟันแท้โดนของเย็นไม่ได้ เสียว
ไม่มีไส้เหรอคะ
ไม่รู้อะค่ะ
อุ้ยมาแล้ว น่าทานมากเลยนิ่งๆนะลูก
เป็นแบบสีแดงๆนะคะเยิ้มๆกินไหมแม่
แม่กินอันอื่นดีกว่า
เอามีหลายลูก ไป
Un poquito para arriba, un poquito para abajo, un poquito para arriba, un poquito para abajo. Everybody let's feel free. I love you baby, te quiero, sí, sí, vamos de fiesta a gozar.
ทั้งหมดนี้นะคะแม่ซื้อมาจากใน Shopee นะคะก็ เซตนี้จะราคาถูกกว่าเยลลี่ลูกปลานะคะ
Shopee ไม่ได้จ่ายนะคะ
ไม่ได้จ่ายนะคะ
อย่าเข้าใจผิดนะคะ
ใครจ่ายคะแม่นี่แหละค่ะจ่าย แม่นี่แหละค่ะจ่ายนะคะก็ซื้อที่ Shopee นะคะนี่รูปสตรอเบอรี่ดูใกล้ๆนะคะมันจะเป็นจุดๆด้วยนะ ไม่ต้องวางอย่างนี้โฟกัส เห็นไหมเป็นรูปจุดๆๆๆด้วยคือเซตนี้นะคะจะราคา ถูกกว่า อะไรนะเยลลี่ลูกตา เยลลี่ลูกตาเมื่อก่อนตอนนั้นแม่ซื้อแบบก็ราคาสูงอยู่นะคะตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างถูกลงแล้วเพราะว่าในเซเว่นบางเซเว่นก็จะมีเยลลี่ลูกตาขายนะคะแต่หายากหน่อยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแค่
ลูกละ40
2 ลูก 40ไม่ใช่เหรอ2 ลูก 40แบบนั้น
ลูกละ 20นะคะ
โอเคมา
จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวขนมเยลลี่รูปต่างๆนะคะ มีทั้งแบบกีฬาแล้วก็ผลไม้นะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเอย่าในการกดคลิปต่อทำคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะกุ้งกิ้ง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 ลิ้นพันแล้วค่ะ เฮ้ยวันนี้หนูรู้สึกว่าหนูเป็นบ้า แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้น้องเอย่ารีวิวอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย คอมเมนต์ไว้นะคอมเมนต์ไว้ใน ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Un poquito para arriba.